หนาวแล้วพี่น้อง นี่นี่มันยางเล่น ยางเล่นกับป้า หนาวเลยดิ
แม่ผัวได้
กะหาเสียนงเสียหนาวมาใส่พี่น้อง แต่ตาหน่อยก็ยังสั่น <laughs> นี่นี่
เท่าไหร่
ฮะบ่ต้องผูกบ่ต้องผูกน้องบ่แจ๋หรอก ไก่จับขังไว้แล้วพี่น้อง เพราะว่าเขาถอกแล้ว หนาวหนาว
น้อง
หนาว <laughs> เล่นครับเยี่ย หมอ โอ้ย หมอมันไก่เกี่ยวหยายหมอ หมอ หนาวบ่ ครับ กวนอีก เป็นลุงจ้ะ ก็น่ะล่ม หนาวครับ สวัสดีครับเย่มานอนหน้า เย่มานอนหน้านี่นี่กับมีมูเหรียญแต่เช้าครับผมโหล โหลทุจ้า
จับจับ
ทุจ้า
จับ
ทุจ้าโอ้โหเต้นเหรอ เย่มาเหรียญน้ำแต่เช้าเลยอากาศหนาวเด็กหน่อยใส่เสียหนาว แขนยาวแล้วพี่น้อง นี่นี่พอท่านได้ออกไปข้างนอกครับผมเย่เขามาเหรียญน้ำ เออ หนากับท่านล่างอยู่เออเออเต้น เต้นเต้นเต้น เต้น เต้น อะไร อะไรอะไรอยู่มือน้อง
อะไรของมึงอะไรของมึง ของมึงอย่างมึงอะไร
<laughs>
บาย
เปิดเพลงฟังหน่อยดิพี่เน่เปิดเพลงเต้นกับพี่พิมพ์หน่อย พิมพ์เมื่อคืนหนาวปะ ฮะ หนาวปะ
นิดนึง
นิดนึง นี่เห็นปะ ปูบนนอนไว้ทับทับทับพิมพ์ นี่นี่กับบลือผ้าห่มเดี๋ยวจะหน่อยเก็บแป๊บนึงครับผม <laughs>
ยัง
เดี๋ยวเก็บผ้าห่มเน่ๆก่อน จะได้นั่งเล่นสบาย
แกะตะโกนบอกว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย หมาป่ามากินแกะ
เออหมาป่ามากินแกะที่แรกมันโกหกใช่ไหม
ทีนี้คนก็เดินมามันก็หัวเราะใหญ่คนก็โมโหมากทีนี้ ก็ตะโกนอีกครั้งว่าหมามากิน หมาป่ามากินแกะ ทีนี้ก็ไม่มีคนช่วยเขาก็ได้เสียแกะไปตั้งเยอะแน่
เออ พี่อ่านจบแล้วตบมือให้พี่หน่อย ตบมือให้พี่พิมพ์หน่อย อ่าให้พี่พิมพ์อ่าน
เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่าย อะไรตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ
ฮะ
ตัวอะไร
เจ้ากระต่าย ในป่าอุดมสมบูรณ์เจ้ากระต่ายตัวหนึ่งอยู่ใต้ต้นมะพร้าวอืมกระต่ายตื่นตูม
อะเล่มนี้บ่หัวมันไป
มันมันนอนหลับ เอาหนูก็อ่านเอาดิ เอาเอานี่เอาอึ่งนี่อึ่งท้องแตกเอออึ่งอึ่งท้องแตก
อ้าว วันหนึ่งเจ้ากบไปเห็นโอ้อะไร วันหนึ่งเจ้ากบ กระโดดหรือยัง
กระโดด
วันหนึ่งเจ้ากบกระโดดไปเล่นน้ำ
อ่านไปเลย
โอ้เจ็บ
อ่านไปตามรูปมันแหละ
วันหนึ่งเจ้ากบกระโดด
<laughs> อีกหน่อยปอปอใดนะพิมพ์ปหนึ่งบ่
ปสอง
ปสองปสองผมบ่ค่อยได้ไปโรงเรียนครับผมช่วงนี้บ่ได้ไป เออบ่ได้ไปโรงเรียนมาจักเดือนแล้วพิมพ์
หลายเดือนเราก็จะเปิดวันที่เก้าวันที่
วันที่เก้าบ่
วันที่หนึ่งนี่แหละ
วันที่หนึ่งบ่หนึ่งสิมานี่บ่
อ่า
เออ
ค่ะเจ้าบ่ให้เปิดก็คือบ่ได้เปิดค่ะเจ้าให้เปิดก็คือเปิด
อืม ดิ
ต้องถามว่า
ต้องถามมึงสถานการณ์โควิดก่อนดิ
อืม
อืม บ่บ่ได้เรียนก็เรียนออนไลน์อยู่บ่แม่นบ่
บ่มีงานให้เฮ็ดแล้ว
บ่มีงานให้เฮ็ดแล้วโอ้สบายแล้วติ กะมาเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวดีกว่า เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวข้าวแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวข้าวเดี๋ยวยายหน่อยเฮ็ดเฮ็ดซุ่มแล้วก็ฟิงเฮ็ดก่อไฟ เฮ็ดซุ่มแหม
แล้วเอามาจากใจ
ซุ่มซุ่มกองฟางไงพิมพ์
ของฟัง
อุ่นเด้
ของฟัง แบบใจ
เออเดี๋ยวสิเฮ็ดเอาเต็นท์แล้วก็เฮ็ด
นุ่มมันมัน
เฮ็ดซุ่มเอาเฟียงใส่แหม
ผีมานอนผีมานอนเอ้ยอ่านให้ฟัง
อืมนอนนอนอ่านให้น้องฟังเนี่ย
โอเคแล้วอันนี้แล้ว
พิมพ์มามันนอนหน้า
เลิก วันหนึ่ง
มึงเพิ่นหนาวมันใส่ชุดกันหนาว
เจ้ากบกระโดดไป ไปเจ้ากบเจอตัวไอ้ นี้เจ้ากบบอกกันว่า เจ้ากบ จะไปบอกแม่นะ
กับอ่านหนังสือกับพ่ออ่านออกนี่แหละพิมพ์พี
แม่หนู
พ่อสะกดได้
ไหม
ก็อยู่ปสองพี่น้อง
ทีนี้ไปบอกแม่กบ บอกพี่พิม
ก็พ่อ
แม่
อ่านสู่น้องฟัง
เจ้ากบก็บอกว่า
คำอย่างยากก็อ่านบ่ได้ก็ธรรมดาของเด็กน้อยนั่นล่ะ
ตัวใหญ่กว่านี้ ตัวใหญ่กว่านี้อีกทีนี้แม่กบก็ท้องแตกตาย แตกแล้ว เอาเล่มไหนดีเอาเล่มไหนดีเอาเล่มนี้ไหมเอาเล่มนี้ไหมเอาเล่มนี้แหละนอนลงนอนลงนอนลงเอาแล้วฉันจะนอนไหนเธอ เธอแล้วฉันจะนอนไหนเธอ
ยายหน่อยลืมไปว่าอีหลามันนอนนา ยายหน่อยว่าสิพาเน่ๆเขาไปเล่นในบ้าน ยายหน่อยว่าเอ้า ลืมไปพอเห็นหน้าอีหลายายหน่อยเลยว่าเอ้า พิมพ์นอนนานี่ว่าวะ
นั่นบอกหมวกนะ
ฮะ
นั่นบอกเห็นหมวกอยู่นะ
เออ ยายหน่อยว่าสิพาน้องไป เอ้ย ในบ้าน นึกว่าอีหลาอยู่พุ่นลืมไป เปลี่ยนแพมเพิร์สให้น้องแล้วนี่หน่อยว่าสิพาเขาไปเล่นน้ำพิมพ์บ่ว่าซั่น นึกว่าอีหลาอยู่บ้าน
นั่นแล้วหมวกอันม้าน่ะ
เนี่ย เออ เนี่ยไอ้ไม้ตื่นแล้วบ่
แต่มึงนี้แต่อยู่บ้านน่ะ
เออ
นี่ตื่นสวย อยู่หน้าจะตื่นสวยด้วยกันนั่นแหละ
ติ
นี่
<laughs> เป็นยังเหรอ
เฮ้ยหัวกันเพื่อนแพ้อึ๊บ
เออเล่นกับเอียจากความได้พี่น้องเล่นกับเอียก็เป็น คุยกันหูเรื่อง
เอ้ย อย่าด่าไปแกง อ้าวอุ้มหมาไปน้ำอุ้มหมาไปน้ำ อุ้มหมาไปน้ำ ไป ไป เอาเอาน้องเอาน้องเอาอุ้มอุ้มน้องไปน้ำอุ้มน้องไปน้ำ เอา
น้องสิมาอ่านหนังสือเอาขึ้น
เอา
เอาวางไว้เอาวางไว้ลูกวางไว้
อ่ะนี่จะเปื่อย
เออโอ้
โอ้ยน้องเจ็บอย่าไปเฮ็ดน้องน้องเจ็บ
เอาเอ้ย น้องเจ็บ
อุ้ยน้องเจ็บเลย
เอาวางไว้ทั้งที่นอน อีหลามาอ่านหนังสือ นี่มาอ่านหนังสือ
มันบอแมนหมามันมันหนีไปแล้ว จุกน้องจุกน้องแล้ว
อืม
เอาน้องมานั่งเอาน้องมาพี่เอาน้อง
นั่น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 ลง
เอาน้องพี่
เอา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 
โอ้ย
จักสิเล่นได้อะไรเออนอนเอาไปทั้งที่นอนนั่นละ
เอ้ย กำลังงอนเอา
อ่ะมัน
ซากุระ
อย่าอย่าอย่าเอานมป้อนน้องเด้อ
น้องน้องมากินนม
น้องมากินนม วางไว้
พี่แพ่บอกว่ามันเป็นมันเป็นกินดอกซากุระ
ตี
นั่น
กินหอมบ่
นั่น
ไหน อืมหอม
มันกินมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยวานิลา
อืม ตีหอม
มันกินวานิลาเนี่ย ไม่หวานกินดอกซากุระ
ไหน
ตรง
อ๋อมีนี่หอม อย่าเอาอย่าเอานมให้น้องกินเด้อ
น้องมากินนมน้องเลิกหัวนมแล้ว
พิมพ์ น้องมากินนมเด้ นี่ น้องมากินนมเด้ เออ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 
เป็นลมแป๊บ เจ้าของเนี่ยละบอกใครบอกเจ้าของเนี่ย
บอกเจ้าของอะไรเงียบเงียบ
ตื่นประมาณตีสี่ พิมพ์ตื่นประมาณตีสี่เพราะว่าแม่บีมา
ถ้าปาก เออ เงียบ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 มาเงียบ อืมเงียบเงียบอืม
ยังกี่
ผู้ใดมากก็
แม่บี
แม่บีมายัง
แม่บีมาช่วยจุ
ซอยจุ
เออยังเหลืออยู่นะ
ตี ซอยจุตีซี่
ตีสี่
ตีเออแม่บีไปตลาดบ่
เออ
เออแม่บีมาช่อยจุว่ะ อีหลากินอยู่บ่
กินจุ
กินชุกโอ้ นอน ไปก่อนครับพี่น้องเอพิมมาเล่นกับเนเน่ตอนเช้าเลยสวัสดีครับ